5 6 7 8 9 10ทีนี้เราจะย่อยืดย่อยืดกันย่อยืดจับเอวจับเอวเอาพร้อมกัน1 2
ย่อลงไปนะคะ ย่อลง
3 4 5ด้านล่างรับช่วยกันดูหน่อยค่ะ6 7 8 9เก่งมากตรงมาให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาขยายขาไปอีกนิดนึงขยายขาไปอีกนิดนึง
ขยายวงก่อนนะคะ
ขยายก่อน บัวตูมกันบัวตูมกันบัวตูม สูงสูงค่ะบัวตูม บัวบาน บัวเหี่ยวค่ะตกเลยค่ะบัวเหี่ยว ปึ้ง บัวตูม บัวบาน บัวเหี่ยวคอตกค่ะ ปึ้ง บัวตูมอีกรอบนึงค่ะบัวตูม ผู้การครับบัวบาน บัวเหี่ยวคอตกเลยค่ะ อ้าวหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายหัวเราะเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายหัวเราะเสียงดัง ทั้งหมดกอดอก อมมะนาวอุ๊บ ไม่